สวัสดีครับผมนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Play time นะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม rov นะครับ ในโหมดของ carano chess นะครับ วันนี้ครับปะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันว่า จะแพ้หรือจะชนะครับไปกันเลยฮะ ไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ามาแล้วครับ งั้นผมเลือกในสาย fighter เลยแล้วกันนะครับ ก็คือตัวของมาหลอดตัวนี้นะ โอ้โห มาเอาได้อาดูอินตัวหนึ่ง
The thrill of battle.
แล้วมีอีกไหม ไม่มี แล้ว มีอาดูอินตัวเดียว
It's all I have left.
งั้นก็ขอเอาตัวนี้ไปช่วยก่อน แล้วกันครับ
Every good man needs a good.
Here comes the egg.
It's Van Helsing time!
อือหือ รอบนี้มาก็ยังไม่มีตัวนะครับ อ๋อ ได้ได้ครับ ได้แม็กมาตัวหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ใช่เซตที่เราต้องการนะ เราต้องการไม่ได้ตัวนี้นะครับ
That's right. I'm a genius.
โอ้โห จะสู้ได้ไหมเนี่ย เขาสี่ตัวเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนเดินลุมยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ยังพอได้อยู่ ไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โห เหมือนจะได้นะครับ แต่ไม่ได้นะ อืม
Every good man needs a good gun.
โอ้โห ยังไม่ได้นะ อ่ะ
It's Van Helsing time!
งั้นก็เอาตัวเข้าไปแลกก่อนแล้วกันนะฮะ ตัว fighter เรายังไม่มานะ fighter เรามาแค่สองตัวเองนะครับ ขาดอีกอื้อเลย
Every good man needs a good gun.
เอ้ย ได้เปล่า สู้ได้ปะเนี่ย ไหวเปล่า ไหว เออ น่าจะไหวนะ เออ เอาไป จัดไป โห กิลเดอร์หนามากฮะ โอ้โห มาแล้วครับ เออ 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 เอ้ย เกือบไป เกือบไป เกือบดับไปแล้วฮะ ยังโชคดีนะที่ว่ามีแวนมาสองตัวนะครับ โอ้โห ไม่มาเลยอ่ะ
The thrill of battle.
ไม่มาจริงเหรอ ไม่มาจริงเหรอ
It's all I have left.
อ๋อ เพิ่มก่อนแล้วกัน คนเยอะก่อนก็ได้เปรียบฮะ อ่ะ มา ไปครับ
Here comes the X-Man.
ฝั่งนู้นเลเวลสองแล้วนะ ของเรา โอ้โห เหมือนคนเยอะจะไม่ได้เปรียบเสมอไปนะ เพราะเขาตีหนักมากเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห คิวเรนตีหนักมากครับ โอ้โห โอ้ยไม่ทันได้ใช้ ulti เลย อ้าว เวลเรสมาแล้วครับหนึ่งฮะ
I will stop at nothing.
อ้าว มาด้วยครับ ลูกก็มาครับ ไปเลยครับงานนี้ นี่ก็พอสูสีหน่อย
It's all I have left.
ตอนนี้ยังธรรมดาครับ เลือด สี่พันหน่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปสองฮะ เหลืออีกหนึ่ง เรียบร้อย โอเค ลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่ เข้าตอนนี้ครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็เอาเป็น ฮะ เอ่อ แวน เอา
Every good man needs a good...
เออมาเยอะๆแบบ
I will stop at nothing.
นี้เลย ชอบฮะ เอาไม่พออัพนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ไว้ก่อน นี่
I will
โอ้
at nothing.
เฮ้ย เหมือน เหมือนพี่แจ๊ดเลย <laughs> เออ เหมือนพี่แจ๊ดเลย โอเค โอ้โห โดนหนัก โดนหนัก เออ เวเลนตายแล้วฮะ เอาไปให้ นี่ดีกว่า โห พ่ายแพ้ไปครับ ตอนนี้อยู่อันดับ อันดับที่หก ร่วงลงมาเยอะเลย นี่ดีกว่าฮะ มา ยังไม่มาครับ จะกลับขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ ผมมั่นใจว่าสายไฟเตอร์ผมเนี่ยน่าจะได้นะ เออ อืม ได้เรื่องอยู่ครับ จัดอะ เออ แม็กมาแล้วฮะ ฟอร์เรนสองตัว โอเค โอ้ ฝั่งนู้นสองดาว สองตัวเลย
The fragrance of romance is truly intoxicating.
อีกนิดนะฮะโอ้โห ไป ไป ได้ใช้อันตีไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทันได้ใช้ โอ้ย เจ็บหนักครับ เจ็บหนักครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นเหลือสามเลยนะ เล่นฝั่งเราเกลี้ยงเลยนะครับ อย่าเอาตัวนี้ให้ฟอร์เรนไหม ไม่ได้ฮะ ให้ฟอร์เรนไปฟอร์เรนไปอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวโดนเขากระทืบนะ เอ่อ
Every good man needs a good gun.
น่าจะได้ แค่นี้แหละครับ
Every good man needs a good gun.
เจอกับซัมมาโต้งนะครับซัมมาโต้งใช่ไหม <laughs> อ่า โอ้ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เหมือนเดี๋ยวนะชุดฟอร์เรนเหมือนจะเป็นชุดที่เราเคยชนะมาตะกี้หรือเปล่านะ โอ้ลบไปสิบเลยนะครับสมตง ตอนนี้อ่าตอนนี้อยู่ที่หกนะครับดีดไปอยู่ที่หกนะ แต้มเรายังน้อยกว่าอยู่แต้มหนึ่งนะครับโอ้โหดูดิ ดูที่อ่าที่สี่กับที่ห้าเนี่ยเขาแต้มเท่ากันเลยนะคือเจ็ดสิบห้านะครับ เดี๋ยวของเราก็น่าจะใกล้แล้วแหละ
Man
อ่าขอ
needs a good gun.
ขอได้ตัวสักนิดนึงนะผมว่าผมน่าจะกลับไปอยู่หนึ่งในสี่ของแถวบนได้นะ เสียดายนะครับตัวไม่มาด้วยนะครับถ้าตัวมาเนี่ยโหสงสัย ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะได้เวเลสนะครับเป็นเลเวลสองนะครับแล้วก็แวนเลเวลสองนะ ที่เหลือก็ยังต้องรอส่วนผสมอยู่นะครับอ่าอีกนิดนึงนะ โอ้ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นสาย fighter เอาสายผสมแล้วฝั่งนู้น เออเออจัดไปครับจัดไปนี่แน่ ได้อยู่ครับชนะได้อยู่เห็นแววครับเห็นแวว อ่าเป็นที่แน่นอนครับสามรุมหนึ่งอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนเรียบร้อยจริงๆด้วยนะ นี่โดดมาอยู่ที่สามเลยเป็นไงล่ะโอ้โหขึ้นเร็วเหลือเกินนะยังกับมาลิฟนะ อ่านี่ครับอัดไปอีกครับ นี่ เป็นเลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้หกพันนะ เลือดหกพันนะครับโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะ เอาส่วนผสมของเราก็เริ่มเริ่มมาแล้วนะ เฉาะไปนี่เฉาะไปดีโอ้โหโดนใบอยู่ตรงโน้น ใช้อติไม่ได้นะครับโดนใบอยู่ฮะ โอ้โห โอ้ยฝั่งโน้นมีมาหลอดนะ โอ้ไม่ไหวครับโอ้โดนลบไปสิบสาม เพิ่งขึ้นมาตะกี้ลงอีกแล้ว <laughs> โหดเกินเอ้นี่ได้แล้ว เอามาหลอดมาแล้วครับ
Did you know that there are four hundred forty-four ways to scare humans are so soft and squishy, like bugs.
ไปมาหลอดโชว์ดิ อ้าว ขนของมาที่มาหลอดให้หมดฮะ อืม ตอนนี้ผมย้ายของเกือบทั้งหมดเลยนะมาอยู่ที่มาหลอดนะ โอ้ยน่าจะเอานี้ไปนะฮะใส่ผิดอัน
Every man needs a good gun.
ไม่เป็นไรครับสลับได้ฮะ มาอยู่มาหลอดฮะ รับรองว่างานนี้มีเฮครับ ปั๊บโอ้โห วงกว้างโคตร เรียบร้อยครับงานนี้ ชนะได้แล้วนะครับ
Hmm, the fragrance of romance is truly and
ถ้าได้วอลไฮสามตัวนี้คือผมได้สามดาวเลยนะ โอ้ แต่ฝั่งนู้น
Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
น่าจะโหดนะดู ปั๊มเขาให้ โดดอีกที โดดอีกทีนึง โอ้โดนใบ ใบเหรอ ใบใช่ไหมใบใช่ไหมเรียบร้อยเลยนะฮะแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ อ่าไอรีครับ
Master the art of the shadows.
วอไฮ หนึ่ง
Every good man
ผมจะได้สามดาวของเขา
needs a good gun.
บ้างไหมเนี่ย วังโอ้โหโดดทีเลือดหายไปเพียบเลยนะ วังโอ้โหหายที่สามพันอะ โหดจัดนะอ้าวอะไรมาเนี่ยดูซิ อ๋อไอรีมาอีกรอบนึง
Master the art of the shadows.
Every good man needs a good gun.
ไอรีเป็นตัวล่อนะครับโอ้โหโดนไปละ โอ้มาหลอดโดนใบ โอ้โหเซเนียลอืม ทำไมโดนใบนะครับน่าจะได้อยู่นะโอ้โหโดนใบตายแล้วครับไม่ได้ใช้แอนติเลยโอ้โหสุดยอดจริง ของเขาดีจริงฮะ ทีมเขารู้สึกจะออกใบใบทั้งหมดเลยมั้งเนี่ยทั้งตั้งแต่นู่นแล้วอ่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้สิครับอย่างนี้ก็ได้เลยฮะบัตร เสริมดวง นะฮะ ขาดทุนมาเปล่านะครับอย่าไปทำนะ
Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
โอ้โห เออเอาซีซีเนียลก็ซีเนียลเลยครับ มาหลอดมาหนึ่งครับ
Know that there are the thrill of battle. It's all I have left. Battle. It's all I have left.
ว่าเขาให้ ถ้าไม่เจอใบนะผมว่าน่าจะได้นะครับเจอใบนะใช้อันติอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้โห ได้ติได้ตั้งหลายตัวนะครับแต่ว่ามันมันโดนใบหมดเลยนะ
The thrill of battle. It's all I have left. Battle. It's all I have left.
โอ้เจอ สายนี้แล้ว โอ้โอ้ ไม่เหลือแล้วครับงี้ โดนใบอีกแล้วอะไรเนี่ยอลิสอลิสมาใบอีกแล้วอลิส อลิ นี่ ฟอร์เรน อืมดูอิน ถ้าจบตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก น่าจะใกล้เคียงนะ น่าจะขึ้นได้ ถ้าเกิดนั้นก็อาจจะต้องขายเล็กน้อยนะ ถ้าขึ้นครบแปดเมื่อไหร่แล้วบอกเลยว่าโหด โหดกว่าเดิมเยอะฮะ แล้วสายไฟเตอร์ใช้อยู่แปดตัวนะ โอเค ได้มาสองกล่องแล้วครับ โอ้โห ดวงดีเกิน อืม ครบแปดมาเลยครับงานนี้ ผมว่าคราวนี้น่าจะชนะได้นะ เจอสายใบอีกแล้ว โอ้โห แต่ยังไม่ใช่สายใบที่เจอกับ อ่า ชุดที่ว่ามี มียอนนะ ชุดนั้นนะใบเก่งเกิน ใบเก่งจริงอันนั้นใบเก่งจริง เหลือลิสตัวเดียวครับ จะใบยังไงฮะ มา ออกใบรัวๆเลยนะครับเนี่ย
Every good man
อ้าว ได้เลยครับ
needs a good gun.
งาน นี้สวยเลย แบบนี้ ยิงรัวๆ
Mm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
แตกฮะ แตกไปเรื่อยๆ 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 เออ อืม เรียบร้อย แต่เหมือนใส่ให้วาไฮแล้วเหมือนยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองเลือกตัวอื่นดูก่อนนะครับ
Master the art of the shadows. The art of the shadows.
เจอสายนี้อีกแล้วครับ สายใบ ไอ้นี้เรา ร่วงไปแล้ว โอ้โห สู้ได้ไหม อ้าว ได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ เกือบไปฮะ มาอยู่ตำแหน่งที่สมควรแล้วนะ โอเคอยู่นะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ผู้เล่นเหลือห้านะครับ ตอนนี้ แต่เราก็คาดว่าถ้าเกิดชนะได้ตานี้เนี่ย ก็คือได้อยู่หนึ่งในสี่แน่นอนนะครับ ไม่มีใครมาพลากหนึ่งในสี่ของเราไปได้นะ เรียบร้อยครับงานนี้ เขามีเกาะเกิดนะ เขามีเกาะเกิดด้วย ป๊าบเรียบร้อยครับ หนึ่งในสี่ไม่พ้นเราแน่นอนนะครับ ได้แน่นอนครับ
The thrill of battle. It's all I have left.
โอเค ไปครับ
It's all I have left.
Abyssal Dragon นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มังกรตายไปแล้ว
Master the art of the shadows.
Yeah! Come to Papa!
ไม่มีอะไรเลยฮะ เล่นขึ้นไปอีกหนึ่งแล้วกันครับ
Ah.
ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะ
Huh.
ฟอเรนก็น่าจะสูงสุดแล้วล่ะ
Shall I compare?
ปึ้งเขาให้ครับ อ้าว นี่จำได้เลยครับ คนนี้ คนที่ใบเราเก่งๆนะ โอเคครับ การันตีความชัวร์แล้วครับว่าหนึ่งในสี่แน่นอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดิ ทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย ไอเทมไม่เข้ากันเหรอ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ ตอนนี้เหลือสองคนเอง เฮ้ย เหมือนจะแพ้แต่ตีตื้นได้นะ โห ทีนี้เราเหมือนจะแพ้นะครับเห็นตอนต้นเกมนะ คือโดนกดยับเลยนะครับ แล้วก็ลงไปอยู่ที่หกที่เจ็ดนี่คือบ่อยมากนะ มาชนะเฉยอ่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนุกกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับผมวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ